สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมษ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมษบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อือหือ มาเลยค่ะคุณเมษคือคุณเนี่ยนะพิมพ์บอกเลยว่าจังหวะเดือนนี้เนี่ยนะเอาชื่อที่อยู่ไว้เลย เป็นจังหวะที่ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นจังหวะที่ขาขึ้นด้วยไม่ได้ขึ้นไปก่ายหน้าผากนะเพราะว่าที่ก่ายต้องเอาลงมาได้แล้วตอนนี้เป็นจังหวะชีวิตที่แบบว่ามีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นความสว่างความกังวลอะไรต่างๆที่คุณคิดอยากจะให้มันจบมันจะจบในเดือนนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายหมดเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแบบล้างใจล้างกายล้างทุกอย่างออกไปแล้วเปิดบ้านต้อนรับสิ่งใหม่เข้ามา
ค่ะ
เหมือนการเทกระเป๋านะเอาขยะออกอย่างที่คุณอ้อยเคยบอกแล้วเดือนหน้าเนี่ยคุณจะได้กอบโกยในสิ่งที่คุณตั้งใจ
ใครที่ยังไม่ได้เทกระเป๋ายังไม่ได้เอาขยะในใจในอะไรก็แล้วแต่ออกไปเนี่ยรีบๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันในวันที่7กรกฎาคมค่ะวันที่คุณก็รอมานานถึง7ปีเลย7กรกฎาคมจากกันสักทีดาวมฤตยูยกออกจากคุณเข้าเรือนการเงิน
ค่ะ
ดาวมฤตยูเนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าแห่งความปั่นป่วน
ค่ะ
เจ้าแห่งการปั่นป่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับเหมือนกับมันจะดีจะดีอยู่แล้วเขาก็ไปป่วนให้มันไม่ดีพอเขามาเข้าตัวคุณเนี่ยมันทำให้ตัวคุณนะมีเขาเรียกว่าลักษณะที่ว่าตัดสินใจผิดพลาดเหมือนมองดำเป็นขาวมองอะไรก็ผิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเพราะว่าตัวฉันเองไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะตัวเองทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ไปติดขัดทุกเรื่องจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยไอ้สิ่งที่มันติดขัดน่ะมันถูกขจัดออกไปแล้วเหมือนบ้านคุณโดนล้างสะอาดเลยตอนนี้ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างทำให้ตัวคุณก็เริ่มแล้วซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ได้ทำนู่นทำนี่ใหม่ได้ทาสีใหม่ได้คือมีแต่ความสวยงามเกิดขึ้น
อือฮึ คือจริงๆแล้วเขาก็เหมือนเข้าไปสอนคุณแหละอะไรที่มันเคยจับจ่ายสุรุ่ยสุร่ายไหมอันนี้เกินไปไหมอันนี้มากไปไหมหรือว่าอันไหนควรจะต้องระวังอะไรยังไงคือเป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้มาแล้วตอนนี้บทเรียนที่คุณเรียนมาคราวนี้คุณจะได้ใช้เต็มที่แล้ว
ใช่แล้วพอเขาไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะพิมพ์ต้องบอกว่าพอเขายกไปการเงินปุ๊บอย่างนี้ก็ไปป่วนการเงินการเงินก็หมดสิคะไม่หมดค่ะเพราะว่าพอเขาเข้าการเงินปุ๊บมันจะมีคำว่าฉับพลันฉับพลันเนี่ยคุมเขาอยู่ไอ้ฉับพลันดวงนี้มันจะทำให้เงินที่เข้ามาแบบฉับพลันแต่ในขณะเดียวกันข้อเสียก็คือ ออกแบบฉับพลัน
ฉับพลันเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้การเงินการทองของคุณเนี่ยจะหาเงินได้เยอะมากเงินจะเข้ามาเยอะมากแต่เงินก็จะออกเยอะเช่นกันทีนี้คุณก็ต้องรู้จักที่จะวางแผนแล้วก็บริหารเรื่องการเงินแต่คุณน่ะได้บทเรียนจากมฤตยูทับตัวไปช่วงก่อนแล้วทำให้การวางแผนเรื่องการเงินของคุณน่ะต้องมาแล้วตอนนี้
ตรงนี้แหละที่ต้องเอามาใช้
ใช่ต้องมาแล้วของมันต้องมีแล้วตอนนี้การวางแผนต่างๆคุณก็จะต้องเริ่มมีสติดึงเกมให้ช้าลงเรื่องการจ่ายเงินแต่คุณทำได้เพราะอะไรเพราะคุณน่ะมีดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ
อ่าฮะ ค่ะ
คุณเป็นผู้นำทั้ง12ราศีเนี่ยนะคุณอยู่บนสุดฉะนั้นคุณจะเป็นผู้นำในทุกๆเรื่องจังหวะที่คุณเป็นผู้นำนี้เองมันจะทำให้ตัวคุณน่ะเขาเรียกว่ามีจังหวะที่ก้าวหน้าไปมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้คุณจะไม่ค่อยใส่ใจเยอะ
คือในเรื่องการสร้างตัวตนหรือว่าการที่จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเป็นคนอันดับหนึ่งเลย
เออ
กล้าลงมือทำ
ใช่ค่ะ
กล้าไปข้างหน้า
ใช่ค่ะนะ
เราไม่ห่วงเรื่องนี้
ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เลยมาต่อกันในวันที่12กรกฎาคมค่ะ12กรกฎาคมดาว
ค่ะ
พุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ
ค่ะ
ทีนี้พุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวสหัชชะสหัชชะเข้ามาในส่วนพันธุเนี่ย
อือฮึ
ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่มากตอนนี้เหมือนคนที่ทำงานที่เกี่ยวสัมพันธ์กับในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งที่เกี่ยวกับรับราชการนะคุณจะได้เปรียบมากเลยเหมือนคุณจะต้องไปร่วมอะไรกับผู้ใหญ่ซึ่งผู้ใหญ่เองเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยจะสามารถสร้างโอกาสให้คุณได้จะสามารถผลักดันคุณได้แล้วดาวพุธอีกขาหนึ่งเขาห้อยตำแหน่งอริไว้แต่คุณรู้สึกว่าโอ๊ยหนักใจเหลือเกินตื่นเต้นเหลือเกินหรือแบบไม่มั่นใจเหลือเกินหรือรู้สึกว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดีพอแต่พิมพ์จะบอกนะว่าตอนเนี้ยสว่างแล้วดาวประจำตัวเป็นเกษตรทับตัวด้วยยังไงคุณก็เป็นคนเก่งที่สุดในเวลานี้เพราะฉะนั้นจงใช้ความเก่งกล้าสามารถของคุณในทางที่ถูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ connection ตอนนี้ของคุณสำคัญมากมันจะเป็น connection ที่จะสามารถต่อยอดสร้างความมั่นคงของคุณเลยค่ะจำไว้เลยว่าพันธุแปลว่าโครงสร้างฐาน่ราก
ใช
ความมั่นคงในชีวิตของคุณนั่นเองเพราะฉะนั้น
เหมือนวันนี้เรามาอวยเขามากเลยนะคุณอ้อย <laughs> เรามาอวยยศเขามากเลยนะเนี่ย
คือเราอยากให้กำลังใจเขาไงเขาก็เจอมาเยอะมากๆแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าอาจจะต้องมีการแข่งขันคือต้องทำอะไรหลายๆอย่างหน่อย ไม่ต้องกลัวคือมั่นใจได้เลยค่ะว่าต่อแต่นี้สิ่งที่คุณเคยเจอมาแล้วหนักมากมาแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะ
ต่อไปนี้คือหนังสือเล่มใหม่ไม่ใช่แค่บทเรียนบทใหม่นะใช้คำว่าหนังสือเล่มใหม่เลยค่ะ
นะคะเรามาต่อกันในวันที่14กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะเขาเป็นดาวการเงินซะด้วย
ค่ะ
คุยอะไรกับใครเรื่องเงินมีความสมหวัง 100% แต่อย่าลืมนะว่าเงินเข้ามาแล้วก็ออกไปเงินเข้ามาแล้วก็ออกไปจังหวะนี้เป็นจังหวะที่หาเงินดีแต่ใช้เงินเก่งมากจริงๆนะแล้วเราจะบอกว่าดาวสหัชชะเป็นดาวศุกร์แบบนี้สัมพันธ์อีกขาหนึ่งก็คือปัตตนิ
อ่า อ่า
คนโสดนี่เราบอกเลยมีเสน่ห์มาก
ค่ะ
สหัชชะไปสัมพันธ์กับปัตตานิมีคนเข้ามาในเรื่องที่แบบเหมือนถูกใจคุณค่อนข้างเยอะมาก
ช่วงนี้จะอาจจะได้ของขวัญอาจจะได้สิ่งที่เราถูกใจหรืออยากจะได้อะไรก็เอ่ยปากตอนนี้กับคู่กับแฟนอะไรมันก็ได
ใช่ ได้ไงแล้วคนที่มีคู่ตอนนี้รักกันดีมากรักดีอยู่แล้วอย่าหาเรื่องแค่นั้นพอนะความรักเราไม่ต้องขยี้เยอะเพราะเดี๋ยวเขาอ่ะจะลืมไปว่าการเงินกำลังดีอยู่
้ ค่ะ ริต้าเสริมให้นิดนึงค่ะณช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณจะตกปากรับคำหรือว่า เรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการทำสัญญาแล้วก็รับปากเขาอะไรเงี้ยอย่าให้มันโอเวอร์เกินไปคือหมายความว่าคุณทำได้แค่ไหนก็คือต้องเท่านั้นจริงๆหรือว่าได้เมื่อไหร่ระยะเวลาตอนไหนก็คือต้องตอนนั้นจริงๆอย่าเหมือนกับว่ารับปากไปก่อนวันจันทร์นี้ได้แน่นอนแต่จริงๆคือ
ค่ะ ไม่ได
มันไม่ได้หรอกเดี๋ยวรับปากไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลื่อนเขาทีหลัง
้ ผิดคำพูด
ไม่ได้นะคะณช่วงระยะเวลานี้คือต้องเอาที่แบบเป็นแบบไหนก็คือต้องเป็นแบบนั้นตามตรงแบบนั้นเลยค่ะถึงจะสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาต่อกันในวันที่17กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์เดินเข้ามารับตำแหน่งใหญ่ในเรือนพันธุแล้วเป็นมหาจักรด้วยผู้ใหญ่อะที่เรียกไปเขาเรียกว่าช่วงก่อนเนี่ยไปทำงานไปรับงานหรือไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่ะเราทำได้ดีถ้าเราทำได้ดีนะดาวอาทิตย์มาส่งเสริมเลยนะคุณทันทีเลยเนี่ยอาทิตย์มาส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยปุตะพันธุมีอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาแล้วยาวๆด้วย
มงลง เราจะไม่แปลกใจเลยที่ได้ยินว่าคนที่เป็นเมษมีได้บ้านได้รถได้คอนโดได้ที่ทำงานสร้างออฟฟิศเราไม่แปลกใจ
ใช่ ใช่อันนี้คือชีวิตขาขึ้นของจริงเลยนะอันนี้คือของจริงเลยนะในเดือนนี้เพราะว่ามฤตยูยกปุ๊บขึ้นจริงๆค่ะมาต่อกันในวันที่28กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
ดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรสัมพันธ์กับอริทีนี้อริปุตะพันธุเขาสัมพันธ์กันแบบนี้แต่คุณอย่าลืมนะว่าหลักใหญ่เนี่ยพันธุกับปุตะเนี่ยเขาได้ตำแหน่งดีมากฉะนั้นเนี่ยนะคุณเองจะมีความมั่นคงจังหวะปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะมีความมั่นคงในการทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมั่นใจแล้วก็คิดมานานแล้วว่าเฮ้ยคุณอยากจะทำแล้วมิหนำซ้ำคุณจะได้โอกาสจากผู้ใหญ่หรือจากคนที่มาอุปถัมภ์หรือคุณจะได้หน้าที่การงานที่เรียกได้ว่าคุณเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นความโชคดีที่บังเอิญหรือเปล่าหรือมันเป็นความโชคดีที่เป็นดวงของเราจริงๆที่จะได้ในช่วงเวลานี้เพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่เนี่ยนะมันทำให้คุณได้งานแบบยาวๆเลยแล้วก็ยาวไปอีกยาวมากถ้าดาวเสาร์ยกในปีหน้าคุณก็ยังคงมีการงานที่ดีอยู่เพราะว่าเสาร์ไปอยู่ในเรือนลาภะด้วยทำให้ตัวคุณเป็นคนที่ไม่ขาดงานเลย
เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้สำคัญมากค่ะถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการด้วยคือตอนนี้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณจะต้องได้คุยกับคนเยอะมากคุณจะต้องได้เจอผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
คุณจะต้องได้เจอคนด้วยแล้วคุณจะต้องอยากสร้างความมั่นคงด้วยแล้วอย่าลืมว่าความมั่นคงของคุณจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีของความไม่โกหกของความไม่ได้โอเวอร์หรือว่ารับปากอะไรที่มันทำไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่หรือว่าท่านที่สนับสนุนคุณอะไรก็แล้วแต่มองเห็นเรื่องความซื่อสัตย์เป็นสำคัญนะคะคุณจะทำผิด
อืม ค่ะ ค่ะ อา อืม
เรื่องอะไรที่เราเคยทำหรือว่าอะไรแบบนั้นแล้วก็เนี่ยเคยเป็นบทเรียนให้เรามาแล้วว่าเนี่ยเราเคยรับปากไปส่งไปอะไรเงี้ยแล้วมันเกิดปัญหา จะไม่ให้เกิดแบบนั้นขึ้นอีกค่ะเพราะว่าการทำครั้งนี้มันจะส่งผลให้คุณยาวๆเลย
อืม ใช่
คนที่อยากจะได้อะไรใหม่ๆอยากจะได้อะไรดีๆอยากจะได้ความมั่นคงตั้งใจนะคะ
ค่ะ
ให้อยู่ในรูปในรอยอยู่ในแทร็กของคุณผู้ใหญ่สนับสนุนคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนคุณค่ะเพราะตัวคุณเป็นคนเก่งนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เราสองคนจะเป็นกำลังใจให้คุณแบบนี้ละค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ